ห้า กลุ่มอาการของโรคหัวใจฟังโปรบีเลยค่ะ แบบแรกนะคะ โรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ เป็นโรคหัวใจที่เกิดขึ้นจากหลอดเลือดของหัวใจมีอาการตีบ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เกิดจากไขมันสะสมอยู่ในหลอดเลือดแล้วมาเกาะตัวกันขึ้นทำให้ทางเดินเลือดเนี่ยนะที่จะไหลเวียนเนี่ยมันตีบแคบลงทำให้เกิดการขาดเลือดได้ แล้วก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะคะ โรคหัวใจแบบที่สองก็คือโรคเกี่ยวกับลิ้นหัวใจค่ะ คือหัวใจของเรามีสี่ห้อง แล้วมันก็เลยมีลิ้นสำหรับเปิดปิดให้เลือดเนี่ยมันไหลผ่านแต่ละห้องเนี่ยนะคะ ถ้าปกติดีนะคะ เขาก็จะปิดสนิท แล้วก็เวลาเปิดเขาก็จะเปิดให้เลือดไหลผ่านสะดวก แต่พอมีปัญหาค่ะ เขาก็จะปิดไม่ค่อยสนิทค่ะ ยังมีการรั่วได้ ในขณะที่เปิดก็เปิดไม่กว้างพอที่เลือดจะไหลเวียนสะดวก แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือติดเชื้อ พอติดเชื้อเนี่ยก็จะมีติดเชื้อที่เยื่อบุหัวใจอักเสบ เยื่อบุหัวใจอักเสบก็จะเป็นรอบๆนี้ แต่มันจะมีผลไปถึงลิ้นหัวใจด้วยนะคะ คราวนี้มาดูแบบที่สามนะคะ คือโรคหัวใจที่เกิดขึ้นจากกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยผิดปกติ เขาบอกว่ากล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยนะคะที่ผิดปกติเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่แบบนะ เขาก็บอกว่ามันอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์หรือมีโรคประจำตัวเช่นเดียวกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างนะ เขาบอกว่าหัวใจปกติเป็นแบบนี้ ถ้าเกิดกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันใหญ่มันขยายตัวมันเพิ่มขนาดขึ้นมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวใจโตได้ หรือถ้าเกิดห้องทางด้านนี้นะคะ คือมีอาการแบบหดรัดตัวขึ้นนะคะ ก็ทำให้ช่องปั๊มเลือดอ่ะก็เล็กลง คือกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะไปมีปัญหาทำให้การไหลเวียนของเลือด การปั๊มเลือดของหัวใจเนี่ยมีปัญหาแบบที่สี่นะคะ ก็คือโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะหรือเต้นผิดปกตินั่นเอง การเต้นของหัวใจเนี่ยนะคะ มันก็คือถูกควบคุมด้วยกระแสไฟฟ้า คราวนี้มันก็อาจจะมีความผิดปกติของการส่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยทำให้การเต้นของหัวใจเนี่ยผิดจังหวะไป คือมันไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเต้นผิดจังหวะเนี่ยนะคะ บางทีมันก็อาจจะแบบเป็นเป็นหายหาย คือไม่ได้เป็นตลอด เกิดระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็หายไป แล้วก็บางทีเราก็ไม่ได้รู้สึกเลย แล้วอาจจะมีการตรวจเจอที่โรงพยาบาลได้ บางทีก็อาจจะมาตรวจไม่เจอเลยด้วย เขาก็บอกว่าถ้าเกิดสงสัยว่าอาจมีหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ ก็ให้ไปพบแพทย์ แบบที่ห้าก็คือโรคหัวใจพิการแต่กำเนิด อันนี้เนี่ยคือเป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะมันก็มีพิการหลายส่วนนะคะหัวใจเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลอดเลือดเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถจะเกิดความผิดปกติเกิดความพิการได้ทั้งหมดเลยแล้วก็คุณหมอเนี่ยเขาก็อาจจะพบตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะคะเพราะว่าเด็กอาจจะมีอาการตัวเขียวหรืออะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดเด็กไม่มีอาการตัวเขียวนะคะพออีกหน่อยเนี่ยเขาก็จะพบได้เพราะว่าอาการต่างๆเนี่ยของคนที่หัวใจแบบพิการแต่กำเนิดเนี่ยเขาบอกว่าชีพจรเนี่ยจะเต้นเร็วกว่าปกตินะคะการหายใจก็จะแบบหอบถี่เร็วกว่าคนปกติแล้วก็เด็กเนี่ยจะไม่ค่อยเจริญเติบโตแล้วก็เขาจะหายใจลำบากรวมทั้งอาจจะแบบติดเชื้อระบบทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยบ่อยๆก็จะติดเชื้อง่ายอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคนที่เป็นแต่กำเนิดนะคะบีก็มีตัวช่วยค่ะก็มีสารอาหารนะคะแบบเจลตัว เอช อาร์ ที เนี่ยนะคะจะช่วยปรับสมดุลความดันไขมันสูงบำรุงหลอดเลือดนะคะหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจโตน้ำท่วมปอดบ้านหมุนคือเกี่ยวกับเรื่องหัวใจและหลอดเลือดทั้งหมดนะคะสารอาหารที่ชื่อ เอช อาร์ ที เนี่ยก็จะเข้าไปช่วยบำรุงดูแลให้ถ้าใครสนใจนะคะคิดว่าอยากจะปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลหัวใจบำรุงหัวใจนะก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้หรือว่าโทรศัพท์มาปรึกษาบีที่เบอร์นี้ได้ยินดีให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ